สรุปรายรับแต่ละปี
ปีนี้ได้ 50 ล้านนี่แหละ
ป้าเท่า50 ล้าน
50 ล้านเลยนะ ดินได้แล้ว โอ้ยคาต่อ พูดไปพูดแล้ว ได้หลายบ่พี่กายนี่ขออนุญาตถาม
หลาย100 ปลาย
100 ปลายล้าน <laughs> งามเลย สบายดีสบายดีเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจันบ้านนาเนาะบ่าวจันบ้านนากับทีมงาน วิถีชนบทก็คือไอสีหอมเนาะพากันมาฮอดหมู่บ้าน น้ำออกหูเนาะทุกคนเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมบรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นเลยเนาะ หมู่บ้านแห่งนี้ก็ถือว่ายังยึดถือวิถีชีวิต การ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะ โอ้นี่เป็นล้อด้วยนี่ท่านผู้ชมเอ้ย ล้อยู้ข้าวของเขาได้นี่นะ ประยุกต์ใช้แฮนด์เมดเฮ็ดจากไม้เนาะนี่ มีล้อ โอ้นี่น่าจะเป็นรถ ลิ้นของ เด็กน้อยเพิ่นเนาะที่เฮ็ดขึ้นมาไว้ให้ลิ้นเนาะตีนมีตีน โอ้นี่เป็นเหล็กอลูมิเนียมเลยนี่เด้ โอ้นี่ท่านผู้ชม เฮ็ดประยุกต์ขึ้นมาให้ เด็กน้อยได้ลิ้นได้ใช้กันเนาะ โอ้ย่างเข้ามานี่เป็นสวนยาสูบเพิ่นนี่ กำลังขึ้นงามเลยโอ้เฮือนหลังนี้เนาะ ไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่หรือเปล่าเนาะ ก็ ปะเป่าห้างไปเนาะ นี่เป็น หมู่บ้าน ระหว่างทางในการเดินทางของบ่าวจันเนาะที่จะไปหาช้างเผือกในป่าลึกนั้น ก็ได้มาพากันมาแวะเยี่ยมชม หมู่บ้าน น้ำออกฮูเนาะ เป็นชนเผ่าที่ว่า เป็นชนเผ่าผู้ไทยเนาะมีหลายชนเผ่าอยู่ใกล้กันเนาะ อยู่โฮมๆกัน โอ้โห ในตารางเฮือนผู้กำลัง ฟันมันต้น สบายดี สบายดี
จักตัดแล้วบอก อันนี้คืออันนั้นครับ
จัก
แง่นๆ โลดเนาะ เอาแห้งกันบ่นี่ ไปปุนี่
บ่ได้
แห้งนะ
เฮ็ดเฮือนเพื่อเฮือนมันโลดเนาะ
เฮือนมัน
เสื้อกระสอบกระสอบ เอาไปปุมื้อนี้เลยนี่ อ๋อ ต้องพอดีช่วงฝนตกเนาะ
ตัดแล้วปลูกเลยมันขึ้นไวเด้
ตัดแล้วปลูกขึ้นไวเนาะ
มันงามเด้ มันบ่ได้แห้งเด้
พร้อมผลลิ้นนะ
พอดีงาม แต่ว่าปลูกไปบ้านทิศหนึ่งมันก็ป่งแล้วแหละนี่
แม่น ออกแน่ก็มีแล้วเนี่ย
มัน
ปะไว้ดนเลยเด้
กว้างเติบบ่ จักเฮกตาร์ปุนี่
2 เฮกตาร์
2 เฮกตาร์ พาโทษ ซ้ำสีอันนั้นไถข้างในเนาะ
ไถยกร่องข้างใน
เฮาจังไม่ได้เสียหญ้าหลาย ถ้าว่าเฮามีไถนี่ก็ได้เสียหญ้าหลายโพด เฮ็ดให้เมย มีไหวมันบ่เธอกะ อันปีผ่านมานะ ช่วงแรงๆ นี่ขายโล ได้โลจักพันอยู่บ้านเฮา
3,000 ปลาย
3,000 ปลายเนาะ
3,800
3,800 เด้ ก็ราคามันก็สูงขึ้น สูงขึ้นแหละ
ได้หลายบ่ปีนี้
สรุปรายรับแต่ละปี
ปีนี้ได้มุ่ง 50 ล้านนั่นแหละ
ป้าโธ่ 50 ล้าน
50 ล้านเลยนะ 2 เฮกตาร์
ไม่ได้ปุเชิด ไม่ได้ท่านไม่ไถ ทางละปุ ทาง
ทางละปุได้ 50
ปีนี้ไถคือสิได้หลายแล้ว
ปีนี้ไถครั้งแรกเลย
100 ปีนี้ 100 เลย 100 ล้านเลยเนาะ
ยัน
ปีแล้วนี่ก็ปุ 2 เฮกตาร์คือกันบ่
นี่นะ มีโหดซ้ำนะ
มีโหดเนาะ
เฮกตาร์ปลายนะ
ปีที่สอง มันสิบ่เหยียบ 100 ล้านบ่อ้าย
ลุ้นนำเดียว
มันไม่เฮา มันไม่ได้อันนั้น มันไม่เอาหมดใช่คู่คุมอะ
เอาบ่หมดซ้ำ
ลกหญ้าเด้
เฮาไม่ไถ
บ่ได้ไถ เอายากแล้ว
ก้นมันขาดนะ ขาด
อันนี้เอาไถนี่ลกสบาย
ล้านนี่น้อย
เมื่อไถ
ฝนตกคือเดี๋ยวนี้มันออกฉลานอยู่ ตัวเฮาอันนั้นเฮาไม่ก้น
ถือว่าเป็นเศรษฐกิจครอบครัว ปลูกถางแล้วก็ปลูก แบบเดียวกับเฮาถางไถถางแล้วก็เกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็ปลูกมันต้นซื่อ
เมื่อกี้นี่ก็เป็นชาวบ้านประชาชนเนาะ ที่กำลังกะเกียมมันต้น ลำมันต้น เพื่อจะไปปลูกในไฮ่ในสวนเนาะ เพิ่นว่าปีกายแล้วนี่ก็ปลูกแบบบ่ได้ยกร่องยกไถก็ได้ไป 50 ล้านท่านผู้ชมเอ้ย ปีนี้ก็ยกร่องยกไถ เพิ่นว่าก็หวังว่าจะได้ผลตอบรับที่ดีเนาะ นี่ก็เป็นอาชีพของเขาเจ้า แล้วก็เป็นรายรับหลักๆ ที่ว่านำมาเลี้ยงครอบครัว หรือว่าจุนเจือครอบครัวเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเฮารับชมต่อไปเลย สวัสดีผู้สาว ขอล้มน้ำแหน่ เฮ็ดหยังฮะ หืม ไปใส่แล้วนะ <laughs> นี่บ่าวจันเลาะมานี่เห็นผู้สาวนะ เอ้า <laughs> เอาแล้วผู้สาวนี่แล้วผู้สาวยานบ่าวจันแล้วนะ อ่ะก็บ่เป็นหยังเฮาก็ให้ความเคารพเขานะ นี่เฮือนซ่านเขาเจ้าจะเป็นเฮือนทรงไม้เนาะแอมด้วยฝาไม้นะ ใต้ถุนเฮือนจะมีวีโก้บ้านนาก็คือรถไถนี่แหละเนาะ สองฝากทางนี่ นี่จะแอมด้วยฝาไม้เฮี้ย หรือว่าฝาไม้สอดส่วนหลายจะเป็นไม้เฮี้ยเนาะเป็นไม้ใกล้ผู้ใกล้ผ่านะท่านผู้ชม นี่ ข้างเฮือนหรือว่าข้างซ่านก็จะมีหนานผักหอมแล้วก็มี ใบพลูใบเขียวหมากเนาะ เสร็จ ถึกอ้อมมาเนี่ย <laughs> อ้าวสาวงามเลยเนี่ย เอ้ยแล้ว เอา เพิ่นอายนะเพิ่นอายกล้องเนาะ นี่ก็เป็นการละเล่นของเด็กน้อยเนาะนี่เอากระตุกน้ำมาประยุกต์ใช้กับยางเกิบหรือว่ายางนะประตัดมาตัดเป็น ม้นๆเนาะแล้วก็สวมไม้ใส่แล้วก็ชุกนิ้วเล่นนะอายเบิ่งหน่อยเด้อ นี่ เอาซุกเบิ่งเด้อ ซุกเบิ่งเด้อ เออนี่คักได้ท่านผู้ชมไอ้นี่ ลิ้นได้แล้วโอ้ยคาต่อ อ้าว พูดไปพูดแล้วครับผม <laughs> โอ้ไปแล้วแล่นก้นๆม่วนไปเลยนะ อันนี้ก็เป็นการละเล่นของเด็กน้อยเนาะกับประยุกต์ขึ้นมาใช้หั่นละของใช้สอยหั่นนะเนาะอิงใส่ สภาพชีวิตการเป็นอยู่แบบเฮาอยู่แบบเรียบง่ายแบบธรรมดาเนาะก็ ถือว่า ใช้ของที่เหลือใช้ให้เกิดประโยชน์ในการนำใช้มา เป็นการละเล่นเนาะจะบ่ได้ จำเป็นต้องไปเสียเงินเสียคำเข้าในเมืองในหน้าเพื่อไปซื้อ เครื่องลิ้นที่ว่าราคาแพงๆเนาะ เอาแบบเฮ็ดขึ้นมาเองลิ้นเองก็มีความสุขแล้วก็ ม่วนไป อีกแบบท่านผู้ชมเว้ย นี่เป็นเฮือนทรงเก่าแอมฝากระแตะฝามีเฮียอยู่เนาะ เดี๋ยวย่างไปชม เฮือนเพิ่น นี่นะเป็นเล้าเข้านี่เฮ็ดขึ้นมาใหม่ น่าจะเฮ็ดปีนี้ละนี่ยังงามอยู่เลยไม้ยังใหม่อยู่เลย เป็นเฮือนใหญ่แล้วก็ต่อมาก็เป็น เฮือนครัวแล้วก็เป็นซานเนาะนี่ซานบ่อนล้างถ้วยล้างบ้วงของเขาเจ้าแหละออกมานี่ ล้างลงมานี่ นี่เป็นคันไดนี่ คันได <laughs> น่าจะล้มเนาะนี่เพิ่นจะเอาล้มไว้นี่บ่ให้เป็ดไก่นี่ขึ้นไปนะท่านผู้ชมเนาะ นี่เป็นไม้เปื่อยเอามานี่ เป็นท่อนเป็นท่อนนี่ก็ซับเฮ็ดฟืน ดังไฟ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ เสาเฮือนเพิ่นนี่เป็นเสาไม้ดีเด้นี่ เป็นไม้ดูไม้แดงบุแหละนี่ แต่ห้อยเลื่อยห้อยเลื่อยแต่เก่ามันบ่ได้เรียบเนียนปานใดเนาะ มีส่วนเว้าส่วนโค้ง เป็นไม้ที่ว่าแน่นหนา กุ้มได้หลายปี50 ปีขึ้นไปพุ่นละ นี่เป็นเฮือนที่ว่าเฮ็ดด้วย ฝาไม้กระแตะ สานด้วยไม้เฮียไม้ ผาเนาะ นี่ ป้าโธ่เฮือนหลังนี้ซะว่า กระยางขังเป็ดขังไก่เนาะ สมาลายอันแท้นี่ นี่ ไว้ขังไก่เนาะหรือว่าถ้ามี พ่อค้ามารับซื้อจากภายนอกเขาเจ้าก็จะจับใส่นี่แหละกระย่างนี่แหละ กะกลับเข้าไปขายอยู่ในเมืองเนาะ ตามชาวบ้านนี่เขาก็จะมี สัตว์เลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่นั่นแหละ ที่พ่อค้าจาก ในเมืองมารับซื้อเขาเจ้าก็จะขายเป็นสินค้าเป็นรายรับของเขาเจ้าไป นี่ก็เป็น ห้างไก่เฮือนไก่เนาะ สารเป็นกระจ้วยเนาะ อันนี้เป็นเล้าเข้าอันนี้ก็เป็นเล้าเข้าอีกเนาะเป็นถือว่าแบบ สมัยโบราณดั้งเดิมถือว่ายังบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือ หา เลื่อยไม้งามๆมาใส่เนาะก็ใส่ฝากระแตะฝาไม้เฮียจังซี่ล่ะ ยุคทุกมื้อนี่ก็บางเฮือนก็มีค่อนข้างมีแน่มีรายรับเข้ามาก็ เฮ็ดแบบใส่ไม้ เป็นไม้ดีไม้แน่นหนาไม้ตู้ไม้ดูไม้แต้มหยังเนาะก็ใส่ไปให้มันแน่นหนาถาวรหลายปีแล้วก็เฮ็ด ให้มันแล้วเลยว่าซั่นซะ ใต้ทุนตารางหรือว่าใต้เฮือน จะเป็นบ่อนอยู่ของหมูเห็ดเป็ดไก่ กระย่างนี่กระย่างใหญ่ๆเนี่ยเอาไว้ใส่หมูท่านผู้ชมไว้ ไว้ใส่หมูขายหรือว่าใส่ไก่ขายใน จำนวนหลายหลายโตว่าซั่นซะ นี่ปั๊มน้ำมันท่านผู้ชมปั๊มน้ำมันบ้านนาเฮา สามารถกดซื้อได้เนาะ แต่บ่ตลอดเวลาเนาะมีเวลาปิดหน่อยปั๊มน้ำมัน ทางในเพิ่นก็จะซื้อน้ำมันมากักตุนไว้ ก็มาให้ขายอย่างซี่เนาะ เป็นบ่อนที่ว่า ให้ความสะดวกทางด้านน้ำมันในการใช้สอยรถรางพาหนะเนาะ ปลูกมันแล้วหรือเปล่าปลูกมัน
ยัง
ยังบ่แล้วนะปลูกหลายบ่ปีนี้ จะเฮกตาร์
5 เฮกตาร์
5 เฮกตาร์ป๊าดผู้บ่าวจัดเลาะมาทางนี้แห้งหลายกว่าที่ผ่านมาอีกโอ้ ปลูกได้จะเฮกตาร์แล้ว
ได้ชี้เลย
โอ้ยยังโอ้ยสิแล้วแล้วค่ะ
ยังเฮกตาร์นึง
ได้หลายบ่ปีกายเนี่ยขออนุญาตถาม
ลายลอยปลาย
100 ไปล้าน ป๊าด
ชื่อรถไทยรถจักรนี่นะ
แม่นเงินจากขายมันปีกายนี่บ่เนี่ย
จ้ะ
โอ้เพิ่นนี่เนาะปีกายนี่เพิ่นถือว่าผลปีนี้ละปลูกปีกายละปีนี้เนาะเก็บเกี่ยวปีนี้ละ
โดย
ถือว่าผลตอบรับถือว่าดีพอสมควรเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจกำลังดีโอ้ได้รถได้ รางขี่เนาะ
โอ้แต่เก่าได้ยังบ่มีได้บ่มีเลยแต่เฮานะ นี่หากได้ปีนี้บ่
ปีหน้าก็แห้งได้อีกเนาะ
เจ้า
<laughs> ปีหน้าแห้งได้หลาย200ปีหน้าเด้อ
เออขอบใจแล้ว
<laughs> นี่เนาะ แต่ก่อนเมื่อหลังก็ยังบ่ทันได้มี
เออ
หาเฮ็ดมาจากปีละปลูกมันเนี่ย
หากปีกายนี่แหละ
ปีแรกท่านผู้ชมปีเพิ่นปลูกมาปีแรกกับถือว่าผลตอบรับดีเลยประสบผลสำเร็จก็ว่าได้เนาะมันมีรถมีร่างขี่เนาะ
จ้า
เงินสารบ้านซองมีอยู่มีกินมาซั่นซะนี่นี่ปีนี้ก็มันบ่หลุดร้อยละไถบ่หรือบ่ได้ไถ
ไทยแน่
ไถแน่เนาะ
อืม
มีไถนำเพิ่นเนาะ
ไทยยกลอง2 เฮกตาร์ ยกลอง2 เฮกตาร์
ไถยกล่อง2 เฮกตาร์
จ้า
เหลือหั่นกับปลูกธรรมชาติไป
ธรรมชาติ ปีกายนี่ปลูกธรรมชาติเลยปีกายนี่ได้ลูกสาวไทย
ปลูกธรรมชาติยังได้100ปลายเนาะ
อืม
ปลูกไถแห้งได้หลายแล้วมัน
อยากลองเบิ่งนี่นะทดลองเบิ่งซื่อนะ
ได้หลายได้หลาย แล้วมันก็เอาง่ายอีก แม่นบ่ปลูกไถนี่
เออ
กดง่ายเนาะ
โดย
อ่ะขอบใจขอบใจ
จ้าจ้า
อยู่ดีมีแห้ง นี่สอบถามทางประชาชนชาวบ้านเพิ่นเนาะ ปีกายนี่เพิ่นปลูกปีกายนี่ แล้วก็มาก้นปีนี้ก็คือเก็บผลผลิตปีนี้ได้ 100 ปลายล้านเนาะ ปลูกกะหลาย จำนวนหลาย ประมาณ 4-5 เฮกตาร์พู้นละ ดินแถวนี้ถือว่ายังหลาย มีแต่ว่าไผมีแฮงเฮ็ดเท่านั้นล่ะ ไผมีกำลัง มีความดุมั่น มีแฮงขยันหมั่นเพียรเฮ็ดแล้วแม่นมีอยู่มีกินเนาะ เพิ่นกะ แต่ก่อนก็บ่มีเพิ่นว่า มาลงทุนปลูกมัน เฮ็ดมันต้นนี่กะถือว่าได้ผลตอบแทนดี ปีนี้ได้รถได้ลางขี่เนาะ เอ้า คลิปนี้กะบ่าวจันจะขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC หรือว่าท่านผู้ชมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเนาะ ได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ช่องน้อยๆ บ่าวจันก็อยากเติบโตในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมนั่นน่ะเนาะ ขอขอบใจที่ติดตามรับชมบ่าวจันเด้อ